ผู้สนใจคุณงามความดีทั้งหลาย วันนี้เราก็สมมติกันว่าสิ้นปีเก่า วันนี้นะ ถือว่าใครใช้ว่าคำว่าสมมุติ ของในโลกนี้ถ้าเราไม่สมมุติบัญญัติตั้งขึ้นมาเราจะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร จริงอย่างว่าจริงโดยสมมุติ สมมุติคือเราสมมติว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราสมมติขึ้นมา จริงโดยปรมัตถ์แต่โดยสภาวะ เป็นสัจธรรมจริงในตัวของมันอีกอย่างหนึ่ง นี่ เราถือว่าวันนี้ สิ้น ขึ้นพรุ่งนี้เราคิดว่าขึ้นปีใหม่ วันนี้สิ้นปีเก่าสิ้นปีใหม่นี่สมมติก็ขึ้นมันให้รู้จักว่าคำสมมติกันก่อนทุกอย่าง มีสิ้นเดือนสิ้นปีสิ้นวันสิ้นอายุอะไรเนี่ย สิ้นกิเลส คำว่าสิ้นสิ้นนี่ และจะคำพูดว่าสิ้นสิ้นเนี่ยไม่สู้ หลักพุทธศาสนาสิ้นอาสวะ สิ้นสุดท้าย สิ้นอาสวะ อาสวะคือเครื่องหมักดองหรือกิเลสก็ได้นี่สิ้นกิเลสที่คำสุดๆของพุทธศาสนา นี่แล้วว่าสิ้นปี นี่เราก็สมมติกันขึ้น สิ้นปี มาที่วันนี้ว่าสิ้นวันแล้วนะ สิ้นเดือนเลยนะสิ้นปีแล้วนะนี่ แล้วคำว่าสิ้นสิ้นเราจะพูดว่า นี่แหละ สิ้นปีเก่าแล้วนี่นะนี่เราสมมติว่านี่ ตอนนี้ก็เรียกว่าต้องสมมติ คือเราสมมติขึ้นเรียกขึ้นเราต้องสมมติขึ้นทำไมเราไม่สมมติขึ้นเรียกกันนะเราไม่รู้ว่าเรียกอะไรกันนะ ให้เราเข้าใจคำว่าสิ้นสิ้นหรือคำว่าสมมติ จริงๆเราก็เข้าใจแต่เป็นลึกซึ้งเข้าใจฉับๆเฉยๆถ้าเราเน้นเอาศัพท์คำพูดของศัพท์หนึ่งๆเนี่ยมาพูดนี่ เราจะเข้าใจในความหมายนั้นกว้างขวางลึกซึ้ง เห็นเป็นจริงขึ้นมาทีเดียว ว่าสิ้นปีเราก็มองนึกปั๊บ อ๋อตั้งแต่ปีที่แล้วขึ้นปีใหม่แต่เราเรียกว่าพรุ่งนี้ขึ้นปีใหม่วันนี้แหละสิ้นแล้ว นี่คำว่าสิ้นคำว่าสิ้นสิ้นและจนเอาหลักคำว่าสิ้นของอาสวะอาสวะเครื่องหมักดองของจิตที่นองในสันดานคำว่าสันดาน อาสวะคือกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิตของแต่ละคนคนที่เกิดมาในโลกเนี่ย เป็นมนุษย์เป็นหญิงเป็นชายหรือจะทั่วโลกเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ย นี่ถ้าคำที่ศัพท์ของศาสนา นี่เอามาว่าเอามาใช้พูดให้เราได้คบคิดว่าสิ้นอาสวะ เมื่อสิ้นอาสวะเนี่ย หมดกิเลสแล้วสิ้นอาสวะเนี่ยไม่ต้องเกิดอีกต่อไปนี่มันลึกซึ้งไปถึงขนาดไม่ต้องเกิดอีกต่อไป ถ้าคนที่อยากเกิดพูดนี่มันจะขัดกันเลยนะ <laughs> ขัดกับความรู้สึกที่เรายังอยากเกิดอยู่กับสิ้นความเกิด ไม่เกิดอีกต่อไป ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง แม้แต่คนที่ยังไม่ได้ขบคิดคำว่าสิ้นนะฟังแล้วจะไม่รู้เรื่องว่าคำว่าสิ้นกิเลสจะไม่รู้ว่าสิ้นอย่างไรกิเลสเป็นยังไงมันสิ้น ไม่รู้เรื่องนะที่จะรู้เรื่องได้คำว่าสิ้นเนี่ย ต้องฟังบ่อยๆแล้วเอาศัพท์นั้นมา คิดบ่อยๆคิดแล้วคิดอีกคิดไกลคิดบ่อยคิดจน เห็นความจริงความสิ้นกิเลสมันเป็นอย่างนี้ นี่ อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆที่ว่าสิ้นกิเลส เช่นสิ้นราคะ นะเนี่ยยกตัวอย่าง สิ้นโทสะความโกรธ โทสะนี่ สิ้นนะ ราคะนี่ก็สิ้นได้ความกำหนัดความแล้วความอยากความอะไรสิ้นได้นะ ความกำหนัดสิ้นได้แต่คนที่ยังมีกิเลสหนา คำว่าสิ้นนี่ไม่รู้เรื่อง ขัดกับความรู้สึก ขัดกับความต้องการ ขัดกับความอยากของตนเองขัดเลยนะ เอาคำว่า สิ้นความอยากเนี่ย ไม่รู้จะสิ้นอย่างไรเอาคำอะไรมาพูดกันเนี่ย คำรู้เรื่อง เลยสิ้นความโกรธเนี่ย สิ้นความหงุดหงิดฉุนเฉียว สิ้นความกระฟัดกระเฟียด โกรธอย่างนั้นอย่างนี้ สิ้นความอิจฉาริษยา สิ้นความเครียดแค้น สิ้นความจองเวรจองล้างจองผลาญกับคนนั้นคนนี้ เอาคำสิ้นกิเลสมาพูดนี่ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่แหละฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ความหมายเขาบอกเขาความว่าสิ้นความโกรธ สิ้นความเครียดแค้น ฟังไม่รู้เรื่อง เอาความรู้สึกของตนมาเป็นเครื่องวัดนะที่ว่ามันฟังไม่รู้เรื่อง เพราะตอนเราเคยชินมาอยู่อย่างนั้น ใครว่าเล็กๆน้อยกับฟัดกับเฟดโกรธเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทนี่มันมีอยู่อย่างนั้นตลอดมันดองมันเน่ามันหมักหมมอยู่อย่างนั้นตลอดเขาเวลาไม่มีเวลาว่าง พอใครกระทบกระทั่งนิดหน่อยหรือใครทำอะไรไม่พอใจมันจะเกิด เอาความรู้สึกของตนนั้นมาเป็นเครื่องวัดตัวเอง จึงมองไม่ออก จึงไม่เข้าใจความหมาย ว่าความสิ้นราคะความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะอีกโมหะคือความหลง สิ้นโมหะอีกความหลงหลงยังไง เรารู้ว่านั่นเรานั่นของเรานั่นว่ากูด่ากูตัวกูนี่พูดภาษาง่ายๆชาวบ้าน สิ้นความหลงเนี่ย ก่อนเราหลงว่านั่นเรานั่นของเรานั่นตัวเรา นั่นพ่อเรานั่นแม่เรานั่นสมบัติของเรา นี่ ที่มาว่าสิ้นความหลงเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ฟังไม่ออกรู้ความหมายอันนั้น แน่ เพราะตนไม่ได้ขบคิดว่ามันสิ้นได้อย่างไร มีแต่อยากได้อยู่อย่างเดียวจะสิ้นได้อย่างไร นี่ มันจะขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเอง นี่คำสอนของลูกของพุทธศาสนานี่นะคำที่ลึกซึ้ง ลึกซึ้ง ลึกซึ้งมากๆเลย คิดไม่ถึงที่จะคิดถึงได้เข้าใจได้ ต้องฟังบ่อยๆคิดบ่อยๆตรองบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆ มันจะซึมซาบตัวที่เราพิจารณา ทนต่อความพิจารณาไม่ได้หลักของความจริงอันนั้นน่ะ ทนต่อความให้คน พิสูจน์ได้ท้าทายให้คนนั้นพิสูจน์ได้ หลักความจริงมันจริงอยู่งั้นเราพิจารณาบ่อยๆมองบ่อยๆเข้าใจบ่อยๆตรึกบ่อยๆเปรียบเทียบบ่อยๆแล้วจะเข้าใจมันจะซึมซาบซึมซาบซึมซาบโอ้ แล้วมันจะจางคลายเลย จางคลายไปแต่นี้ทิ้นโอเลยมันจะเบาโอ้ โอ้พอพิจารณาเป็นอย่างเงี้ย อะ เมื่อก่อนเอาละยกตัวอย่างง่ายๆใครเขาว่าเขาด่าเรานะเมื่อก่อนไม่พิจารณานะพอว่าปุ๊บมันจะร้อนปุ๊บมันจะ ต่อต้านปุ๊บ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 สวนปุ๊บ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 แน่ ไม่ให้ใครดูหมิ่น ไม่ให้ใครเราไม่ยอมแพ้ใคร สวนจิ๊ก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 นี่มันพื้นฐานเดิมของมันเป็นอย่างนั้น ที่ไม่เคยชินกับมันอย่างนั้น ไม่ได้เอาคำสอนพุทธศาสนาไปพิจารณาดูมันจะเข้า ทีเดียวที่พอเราเอาคำที่สอนที่ท่านสอนท่านบอกว่า ให้ยับยั้งให้อดทนนี่เอาคำสอนของท่านมาใส่แล้ว อดทนยับยั้งหักห้าม เอามานึกถึงคำสอนใครว่าชัดๆฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้ เมื่อก่อนไม่ได้ฟัง พอว่าปุ๊บปุ๊บฟังนี่ฟังไปเลยเลยอ๋อจริงเลยที่แต่แรกมันวูบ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 มันจะปากมันจะสั่นมันจะกิ๊ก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  ทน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 เนี่ยทน ฟังทนฟัง ฟังไปเรื่อยพิจารณาเรื่อยทำเรื่อยตัวนั้นมันจะคลายเลยนะ ที่เขาเคยว่าเคยด่าอะไรอย่างนั้นนะ ฟังก่อน ไม่เอาแบบก่อนไม่เอาแล้วฟังไป พิจารณาไปเรื่อยวางไปวางปล่อยไปเข้าใจไปเรื่อยๆจางคลาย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  ไปทีละนิดทีนิดเลยแทบไม่รู้สึกตัวนะที่จางคลาย อยู่ไปอยู่ไปเรื่อยนานหลายเดือนหลายปีหลายวันโอ้ มาก จนโอ้จนไปมันเบามันบางเอ๊ะ ใครเขาว่าเขาว่ามันรู้นะ แต่ยึดถือที่เขาว่าเราด่าเราว่าอย่างนั้นนี่ ทุกอย่างมันจะหายไป นะจะรู้ความรู้มันจะเกิดขึ้นมาแทน นี่แหละ เอาหลักของพุทธศาสนา รู้ตื่นเบิกบานเอาไปใช้ เอาไปกำหนดรู้ ที่มากระทบ เข้าสู่ใจเราเนี่ย ที่เขาเข้ามันเข้าทางไหน มันเข้าทางตานะเข้าทางนี้ เข้าทางช่องหูนะ จมูกนี่กลิ่น สัมผัสทางกายจะเก็บตามอารมณ์เอาไว้ที่ช่องเข้าของมันนะ อ๋อมันเข้ามาชมนะเมื่อก่อนไม่ได้เคยคิดไม่เคยได้พิจารณาดู เข้าออกทางไหนก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าได้ยินนะปุ๊บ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  แล้วพอว่าปุ๊บปุ๊บ ตนเองเดือดร้อนนะร้อนอีกนะไม่ใช่สงบไม่สงบ หงุดหงิดฉุนเฉียวโอ้เครียดแค้นอะไรเรื่อย ปรุงแต่งไปเรื่อยเฉยของมันไปในทางเครียดแค้นอาฆาต แต่แรกจึงฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ๋อ พอเราเอาคำที่ท่านสอนเอามาพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆนี่ เอ๊ะมันจางคลายมันหายไปได้มันหายไปได้นั่นมันแปลกประหลาดนะ เอ๊ะนี่ มันซ้อนละเอียดมากที่มองมารูปร่างไม่เห็น มันลึกซึ้งมันลึกซึ้งอย่างนี้ ฉะนั้นเราให้รู้ว่าของตัวสมมุติ ต้องบัญญัติตั้งขึ้นมาอย่างหนึ่งเป็นสภาวะ ที่ได้ในตัวมันเองอย่างหนึ่งต้องรู้จักสมมุติขึ้นมาว่า สมมติเราว่าสมมุติบัญญัติ แต่งตั้งเมื่อร่างกายเขาเนี่ยถ้าเราไม่สมมุติขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ที่กลุ่มก้อนเรานั่งโดโดเราเรียกสมมติเป็นหญิงเป็นชายเนี่ย สมมติไม่รู้ว่านายนั่นนางนี่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะกลุ่มก้อนก้อนนี้ ใครลองคิดจริงไหม เราเกิดมาปุ๊บเนี่ยออกจากครรภ์มารดานี่เราถ้าเราไม่ตั้งชื่อ นายกนางขอเนี่ยจะชื่ออะไร กลุ่มก้อนที่ออกมาเนี่ย ไม่รู้จะเรียกอะไรนะ เรารู้ว่าเพศหญิงเพศชายจริง ต่างกัน แต่ว่าชื่อ กลุ่มก้อนนั้นนี่จะชื่ออะไร ไม่รู้ ฉะนั้นเราจึงต้องตั้งชื่อกลุ่มก้อนอันนี้ว่านายนั่นนางนี่ นี่เราสมมุติขึ้นมา ในดำในขาวก็ว่ากันไปนี่นะในแดงก็ว่ากันไป นี่แล้วก็ ชื่อแล้วก็จำไปแล้วก็เรียกชื่อเวลาต้องการจะเรียกกลุ่มก้อนอันนี้ นายนั่นนางนี่ ชื่อนั่นชื่อนี่รู้พอมันนั้นจำสัญญาจำกลุ่มก้อนอันนี้ไว้ ตั้งชื่อกันไว้นี่ให้นี่เรารู้ให้เรารู้ว่าจะเรียกเราสมมติบัญญัติขึ้น เรียกชื่อว่านายนั่นนางนี่ให้รู้จักว่าคำนี้ ตามสมมติบัญญัติ แล้วเราก็ต้องยอมรับนะ ที่เราชื่อนั่นนางนี่ต้องเชื่อเป็นจริงๆพอเรียกขานขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับว่า เขาเรียกชื่อเราอย่างนั้นอย่างนั้นต้องยอมรับจริงปฏิเสธก็ไม่ได้ปฏิเสธก็สับสนเลยนะ ไม่ยอมรับสับสนในคนนั้นสับสนไม่รู้เรื่องฉะนั้นเราต้องยอมรับตามสมมติ ที่เรียกกันขึ้น ใช่ในเมืองมนุษย์เรา ให้เราฟัง แล้วก็กลั่นกรองว่าจริงตามหลักสมมติ ขึ้นมา สมมติขึ้นมาเราสมมติขึ้นมานี่แบบสิ้นปีเก่านะ เราก็จริงเว้ยสิ้นแล้วเราก็รู้ว่านี่สิ้นก็ยอมรับตอนเราจะยอมรับสมมติว่านี่สิ้นปีเก่าสมมติเรียกกันสิ้นปีเก่าเราก็ยอมรับตามสมมติที่เขาเรียกกันชื่อ แล้ววันนี้เรามาทำบุญสิ้นปีเก่ากัน เราก็รู้ความหมายของว่ามาทำบุญ ทำบุญทุนทาน เอาข้าวของมาถวายพระ ของที่เอามาถวายพระกับสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็ ท่านแล้วเนี่ยแล้วของที่เราได้ของหมดไปแต่ความรู้สึกที่เราเอาถวายท่านไม่หมดนะ ของหมดจริงแต่วัตถุที่เราถวายและเป็นความรู้สึกภายใน เก็บ เอาความรู้สึกอันนั้นน่ะ ที่นี่เป็นฝ่ายบุญแหละที่เป็นฝ่ายบุญอีก ฝ่ายบุญนี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิต จิตเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงนะ ฝ่ายบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตทำให้จิตคนนั้นบุคคลนั้นสบาย มีความอุ่นใจ กับของที่เรามาจะถวาย วัตถุหมดไปแต่ความรู้สึกยังไม่หมด เก็บ เอาไว้อยู่คู่กับจิต จิตจะได้ขบคิด ของที่เราให้ไปแล้วเนี่ยเป็นความรู้สึกเรียกว่าเป็นบุญแหละเป็นความสุขภายในของคนคนนั้น และเป็นเครื่องอุ่นใจนะ ผลของที่ให้ไปหมดแต่ว่าผลอันนั้น ไม่หมดไปคู่ อยู่ใกล้เคียงกับจิตเลย จิตนึกได้ที่มาขอมา ถวายแล้วว่ามาเป็นบุญแล้วนี่เป็นความสุขทางใจให้แก่คนคนนั้น อุ่นใจภาคภูมิใจ ปลื้มใจ สุขใจ เห็นผล ที่เราได้มาถวายทานแล้วเนี่ย ได้มองเห็นตรองเห็นจริงๆแล้วก็ได้คัดจริงๆฉะนั้นพระเจ้าจึงว่ามาภิกขเวสุขัตถิตังมัจจยติยังวะยังบุญญายิติภิกษุทั้งหลาย แต่กับภิกษุนะ ท่านทั้งหลาย อย่าได้กลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุขแน่ ชื่อของความสุขนะนี่ไม่ให้กลัว ที่เรามาได้ถวายทานแล้วเนี่ย นะ ให้แล้วของให้มาแล้ว ในความรู้สึกอยู่ภายในนะเขาแต่ละคนคนที่รู้สึกได้ ยังเก็บอยู่ในอารมณ์ มีอารมณ์ จิตคู่กับอารมณ์อันนี้ นึกถึงบุญเนี่ยปลื้มใจ สุขใจ ใจสงบ อิ่มอยู่ในตัวของมันเองอิ่มในตัวของบุญนั่น แล้วลองตรองดูจริงไหมจริงไหมจริงไหม แล้วลองปฏิเสธดิไม่จริงไม่จริง ไม่จริงปฏิเสธเราเอาตรงกับกองตรงกับบาป เราไปทำบาปมาแล้ว ไปลักไปฆ่าไปปล้นไปจี้ไปเอาข่มขืนชำเราต่างๆเข้ามาน่ะ ถึงแม้เจ้าหน้าที่เขาจับไม่ได้ แต่เจ้าที่จับไม่ได้ ไม่ใครรู้ แต่ผู้ทำแล้วเราทำเองเราเป็นผู้รู้ อึดอัดหลบหลีก ใครไม่รู้จะหลบหลีก แค่จะทานอาหารในบ้าน แค่จะเปิดไฟต้องปิดไฟกลัวใครจะยิง คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองรู้ เนี่ยสุขหรือทุกข์เราถามตัวเอง ทุกข์ เนี่ยตรงกับฝ่ายกับบุญบุญไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องปิดบัง ไอ้ส่วนฝ่ายเขาต้องก็ปิดบังต้องอำพรางเจ้าหน้าที่ต่างๆกลัวคนจะรู้ กลัวคนอื่นรู้แต่ตัวคนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองรู้ เนี่ย มันลึกซึ้งนะฮะนี่เราเอามาพูด มาชี้แจงอธิบายขยายความให้สิ้นปีเก่า เรามีพุทธศาสนา สอนให้คนรู้ สอนให้คนเข้าใจ จะเกิดความสุขแก่ผู้ฟังเองผู้เข้าใจเอง ทุกข์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะ เขายึดถือทุกข์อันนั้นเมื่อเขาได้ฟัง เขาไม่ยึดถือที่ทุกข์ที่เคยทำไปมันปล่อยคลายปล่อยวางมันจะเบาบางนะเบาบาง เบาบางได้ฟังรู้จักเข้าใจความหมายเราจะปล่อยวางคลายคลายคลาย ไม่ต้องไปหาหมอดูไม่ต้องไปหาหมอเดา เอาความรู้ที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย เป็นเครื่องตัดสินเราเอง พิจารณาบ่อยๆตรองบ่อยๆนี่จะเห็นชัดเจนขึ้นมานี่ เห็นชัดเจนนี่ สิ้นปีเก่าอาตมาก็ให้ของที่ได้ยินได้คบคิดในฐานะที่ เรามีพุทธศาสนาศาสนาของศาสนาพุทธ รู้ตื่นเบิกบานไม่ใช่ไสยะนอน ต่างกันนะพยายามเปรียบเทียบ เราจะเข้าใจนะเราพุทธศาสนาสอนให้คนเข้าใจสอนให้คนรู้สอนให้คนตื่นสอนให้คนวาง จะเกิดความสุขให้กับตัวเองอันนี้ก็ ต่อไปนี้ก็จะได้ให้พรพระก็ต่อไป
สาธุ
สัพพีติโยวิวัชชันโต ความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย อันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาเสริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนี้ อักกันโตเวปัสสนานังอคังธรรมังวิชานาตัง เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศ อาเคพุทเทปัสสนานัง เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ทักขินายเยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขินยาบุคคลอันเยี่ยมยอด อาเคธัมเมปัสสนานัง เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ วิราโคปัสเมสุเข ซึ่งเป็นธรรมปราศจากราคะ และสงบระงับเป็นสุข อาเคสังเคปสันนานัง เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ปุญญเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอด อาคัสมิงทานังทัตตัง ถวายทานในท่านผู้เลิศนั้น อาคังปุญญังปวัตติ บุญที่เลิศก็ย่อมเจริญ อาคังอายุจวันโนจะ อายุวันอาทิเลิศ ยโสกิติสุขังพลังและยศเกียรติคุณสุขภละที่เลิศย่อมเจริญ อาคัสถาตาเมธาวีอาคัตมะสมาหิโต ผู้มีปัญญา ตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้ว ถวายทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศ เทวะภูโตมโนโสวา จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม อาคัปปโตปโมทติ ติ ย่อมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ดังนี้แล ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
แผ่เมตตา